สวัสดีค่ะ สวัสดีชาว Bangkok Music City ค่ะ เย้โอ้เรามีคนดูเทียมด้วยเห็นไหมคะ ก็เป็นยังไงบ้างคะทุกคน Patcha เองนะคะ จากค่าย Red Clay ค่ะ ยินดีที่ได้กลับมาเจอทุกคนนะคะ ต่อให้จะเป็นการไลฟ์เองก็ตาม หรือว่าเป็นทางโซเชียลแบบนี้เองก็ตาม แต่ว่าเราคาดหวังว่าวันหนึ่งเราจะได้มาเจอกันตัวต่อตัวเป็นๆนะคะ คิดถึงทุกคนมากเลยค่ะ แล้วก็คิดถึงการได้กลับไปร้องเพลง การได้กลับไปเล่นคอนเสิร์ต การได้สัมผัสตัวกัน การได้เห็นหน้ากันละกัน ได้ตะโกนไปด้วยกันนะคะ ก็ขอบคุณ Bangkok Music City มาก ๆ นะคะ ที่จัดงานนี้ขึ้นมานะคะทำให้พัดเนี่ยได้ได้กลับมาร้องเพลงอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็การได้กลับมาร้องเพลง ก็ทำให้เรารู้สึกว่ามัน lively ขึ้นมาก แล้วก็ทุกคนก็ การได้กลับมาฟังเพลงทุกคนก็คงจะมีความสุขด้วยเหมือนกัน ฉะนั้นตอนนี้ใครที่กำลัง enjoy กับงานนี้อยู่นะคะ มีอะไรก็ใส่ออกมาเต็มที่เลยนะคะ ต่อให้เราไม่เห็นกัน พัดคิดว่าคุณอาจจะสนุกได้แน่นอนค่ะ แล้วก็ยังไงก็ตามวันนี้ คุ้มค่าแน่นอนที่ได้มานั่งชมกัน แล้วก็มานั่งเชียร์กันนะคะ เพราะว่าพัดไม่ได้มีแค่พัดอย่างเดียวอาจจะมี อะไร special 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 เข้ามาแน่นอนค่ะ ก็ฝากด้วยนะคะ ตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปค่ะ คุณจะสนุกกับเราแน่นอน เพลงแรกค่ะ ไปเลยค่ะ เหมือนฉันจะไม่สบาย ไม่รู้ทำไม มองอะไรมองอะไรเบื่อหน่ายทุกที Oh I don't know why ช่วยบอกฉันที เป็นประจำเป็นประจำแบบนี้หรือฉันเป็นไบโพลา มองกระจกบางครั้งฉันยิ้มหวานบางครั้งฉันรำคาญนี่ฉันเป็นตัวไร เน็ตในกับทุกอาการที่ผ่านมาประสบการณ์บอกว่าไม่ปกติเลยจะไหม สับสนมันมาละงึงงงกะละกงกงกงหรือฉันจะไม่สบาย อยากดีขึ้นต้องรับอยากที่ช่องไหนต้องทำตัวแบบไหน อยากอยู่คนเดียว alone ปล่อยใจให้มันชุกโชน ให้กลับมาอยู่ในโซนที่ใจของฉันนั้นปลอดภัย รักษาใจให้สบาย โดนใครไปทำร้ายมาปลอบใจตัวเองช้าๆเป็นธรรมดาที่ต้องเจอ ขอสิ่งคนไม่สบาย ที่เป็นเหมือนกัน ถ้าเธอมีอาการแบบฉันระวังตัวเธอให้ดี ถ้าฟ้ายังไม่เป็นใจ ปล่อยวางสักที
ไม่อยากมีอาการแบบนี้ลองสิ่งซิมซีช่วยได้ วันวันหนึ่งฉันมีคำถามมากมาย มีทั้งหญิงทั้งชายและถามปลาถามมา สับสนจนอยากตะโกนขึ้นฟ้าบอกว่านี่กูบ้าหรือสติอะไม่ดี Oh my god oh god please tell me เขา one through ที่สติดีๆจงกลับมา มันมึนงงสับสนจะเป็นบ้าอยากเป็นคนธรรมดา อยากอยู่คนเดียว alone ปล่อยใจให้มันโชกโชน ให้กลับมาอยู่ในโซนที่ใจของฉันนั้นปลอดภัย รักษาใจให้สบาย โดนใครไปทำร้ายมา ปลอบใจตัวเองช้าๆเป็นธรรมดาที่ต้องเจอ
Wow อ่ะอ่ะ I got something that I wanna tell you ตอนอยู่คนเดียวมันก็ไม่ได้เธอจะไปไหนแล้วก็ไม่ต้องแคร์ใช้ชีวิตชิลชิโนโซโนแค่สบายสบายบายใช้ชีวิตมาอย่างโชกโชน
เชื่อ
โดนคนไม่ดีมาตั้งมากมาย Time ในเวลาที่อยู่ alone ก็ just me นะมาโซกับแก้วไว้อยู่กับไม่ว่าจะตื่นแต่นอนตัวฉันก็ไม่ต้องรอให้ตอบไลน์ก็ตอนอยู่คนเดียวนะเอาจริงก็จะสบายและตอนนี้ฉันโอเคและไม่จำเป็นต้องง้อใคร Live my life ตามสายที่ต้องการ
คนเดียว alone ปล่อยใจให้มันชกชน ให้กลับมาอยู่ในโซนที่ใจของฉันนั้นปลอดภัย
Wow
รักษาใจให้สบาย
โอเค
โดนใครไปทำร้ายมา ปลอบใจตัวเองช้าๆเป็นธรรมดาที่ต้องเจออืม
เย้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ เพลงเมื่อกี้จบไปชื่อว่าเพลง Alone นะคะ แล้วก็มี Special Guest คนนี้ค่ะ น้องโจอี้ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากนะคะสำหรับการมาเป็น guest นะคะ ซึ่งน้องโจอี้เป็นน้องใหม่ของค่าย Red Clay ของเราด้วยเหมือนกัน ก็แนะนำตัวได้เลยค่ะ
ครับก็ผม JOEYCOZYBOY นะครับ ก็ขอบคุณ Bangkok Music City นะครับ แล้วก็ขอบคุณพี่ Patcha นะครับ ที่ชวนผมเข้ามาแจมในงานครั้งนี้นะครับ ก็เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยนะครับ ที่ได้มาเล่นงาน festival อย่างนี้นะครับ ก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆ แล้วก็ดีใจมากๆนะครับ ที่ได้มีโอกาสมาอยู่ตรงนี้ครับ
ใช่ จริง ๆ แล้วถ้าแบบหลาย ๆ ปีก่อนที่ของ Bangkok Music เอ่อมี Bangkok Music City เนี่ย ก็จะจัดงานแล้วเราก็เอ่อจะได้เจอกับคนดูด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ครั้งนี้ก็ยังโอเคที่อย่างน้อยก็ยังมีให้เราได้มาออกมาร้องเพลงได้มาเจอกันนะคะ
ใช่ครับใช่
อ่าสำหรับโจอี้เป็นยังไงบ้างคะ ตอนนี้เอ่อบอกแนะนำตัวแบบเป็นสไตล์ของตัวเอง หมายถึงแบบตอนนี้มีสไตล์เพลงของตัวเองเป็นอะไรบ้างคะ
ก็แนวเพลงของผมก็จะเป็นแนวเพลง Trap Soul อาร์ แอนด์ บี ทำนองนี้นะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ ถ้าเกิดมีผู้ใหญ่ใจดีท่านไหนนะครับ สนใจแนวเพลงอย่างนี้ ก็ฝากผมไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับผม
โอ้โห เป็นการอ้อน เป็นการอ้อนแบบลูกทุ่งเชียวนะ แล้วตอนนี้โจอี้ปล่อยเพลงอะไรไปบ้างมั่งแล้วอะคะ
ก็มีเพลงปล่อยเรื่อยๆนะครับใน channel ของตัวเอง แล้วก็ตอนนี้เพิ่งมีเพลงใหม่ปล่อยกับค่าย Red Clay ไปนะครับ ชื่อเพลงว่าวันธรรมดานะครับก็อยากให้เข้าไปดู
ค่ะ อ่า
เอ็ม วี กันนะครับ ก็ฝากติดตามนะครับที่ Channel YouTube Red Clay Official นะครับผม
ได้เข้าไปติด Official ใช่ใช่ใช่ฝากเข้าไปกด subscribe ด้วยนะคะ ก็แน่นอนค่ะ เราก็ยังมีผลงานเจ๋งๆอีกมากมายสำหรับตอนนี้พัดรู้สึกว่าน้องกำลังเขาเรียกว่าอะไรไฟลุกโชน พัดคิดว่าอยากจะมอบโซฟาตัวนี้ให้น้องต่อไปกับเพลงใหม่ที่เพิ่งปล่อยไปไม่กี่วันมานี้เอง
ใช่ครับ ใช่ครับ
ลุยเลยค่ะน้องโจอี้ entertain แฟนพี่ด้วยค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ Let's go let's go วันธรรมดาที่ไม่มีเธออยู่อีกแล้ว ภาพในวันวานลอยขึ้นมา เราทะเลาะกันเสียน้ำตา Pull up in the club เหมือนกับเป็น weekend ไม่มีคนที่รักเราเหมือนกับ pretend แต่ก่อนบอกรักกันยามนิทรา มาตอนนี้มีแต่คำล่ำลา ไม่อยากรู้ ไม่อยากมอง ไม่อยากคิด ไม่อยากส่อง เธอจะไปไหน ฉันก็ไม่ต้องรอ เธอจะคุยกับใคร ฉันก็ไม่ต้องคอ เขาของเอาไว้นั้นก่อน เสื้อผ้าเอาไว้นั้นก่อน นาฬิกาเอาไหมเพื่อจะมีเวลา คนนั้นมันเป็นใครล่ะ ผู้บ่าวไม่ใช่ไหมล่ะ เห็นเธออยู่กับเขาแล้วดูดิ วันธรรมดาที่ไม่มีเธออยู่อีกแล้ว ภาพในวันวานลอยขึ้นมา เราทะเลาะกันเสียน้ำตา Pull up in the club เหมือนกับเป็น weekend ไม่มีคนที่รักเราเหมือนกับ pretend แต่ก่อนบอกรักกันยามนิทรา มาตอนนี้มีแต่คำล่ำลา โอ้ยฉันต้องทำไงดี รู้แล้วว่าเธอจะคนที่ดี รักเรานะให้มันจบตรงนี้ สุดท้ายก็ขอให้เจ้าโชคดี ดาที่ไม่มีเธออยู่อีกแล้ว ภาพในวันวานลอยขึ้นมา เราทะเลาะกันเสียน้ำตา Pull up in the club เหมือนกับเป็น weekend ไม่มีคนที่รักเราเหมือนกับ pretend แต่ก่อนบอกรักกันยามนิทรา มาตอนนี้มีแต่คำล่ำลา เยอะครับผมก็จบไปแล้วนะครับกับเพลงวันธรรมดานะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ Yo. Ride round the town with my G and my new bag สาวสาวว้าวว้าวเธอตาพราว with some new เอาเอาเลิศแล้วเริ่มจะเมามันคนเสีย จุดจุดอย่างเช้าเรื่องของเราเหมือนเธอแค่ เธอไม่ต้องเศร้ามากับเซเลบอย่าพูดเรื่องคนเก่าคนละเลเวลอาจไม่เหมือนใครใจมันเยือกเย็น ใครอยู่ในใจฉันก็เลือกเป็น No คืนนี้อยากจะไปต่อ go ห้องมันไม่หนีไปไหนอยากมาอยากกลับคอนโด คืนนี้เธอต่อที่ไหนฉันอยากจะชวน get low ถ้าเธอยังไม่มีใครก็โอเคเลย let's go just tell me baby where you go tonight just tell me baby ฉันอยากจะ ride เอาไหนกับเธอจนเช้าไปจนวันพรุ่งนี้ฉันบอกวันเสาร์ได้ไหมเพราะวันนี้เธอน่ะอยู่กับรุ่นพี่ ให้ตายทำไมจะควายนั่งดูทำลายน้ำมันเพราะเธอนี่ wow I gotta go ไม่เอาอีกแล้วนี่ใส่เธอฉันไม่โยเลียวเอ็กซ์มาพร้อมกับถุงขาวและลิโย เธอยังไม่พร้อมฉันว่าเราควรจะโต ไม่รู้ว่าเธอน่ะคิดอะไร เธอบอกอย่างนั้นเธอบอกอย่างนี้ให้ตายเออพี่พูดเหมือนเธอมีใคร เจ้าอย่างนั้นเจ้าอย่างนี้ไม่รู้จะดีไหม งั้นเอาอย่างนี้เชื่อผมเมื่อพี่ควรกลับไปเริ่ม Ride round the town with my G and my new bag สาวสาวว้าวว้าวเธอตาพราว with some new เอาเอาละแล้วเริ่มจะเมามันคนเสีย จุดจุดยันเช้าเรื่องของเราเหมือนเธอแค่ เธอไม่ต้องสาวมากับเซเลบอย่าพูดเรื่องคนเก่าคนละเลเวล อาจไม่เหมือนใครใจมันเยือกเย็น ใครอยู่ในใจฉันก็เลือกเป็น yeah ถ้าคิดผิดให้เธอคิดใหม่ I feel you ว่าเธอคิดอะไร อย่าคิดนานชอตีถ้าเธอมีใจ แค่คิดทีสองทีและทิ้งไอดีไลน์ไปถามผู้ชายพวกนาว่ามันมีอะไร มันคงจะเศร้าเธอจะมีใคร เอาจริงๆเนี่ยฉันก็รู้ว่าเธอมีใจ และถ้าคนเดิมไม่ดีแนะนำให้มีไหม พาเธอเข้าไปสิอยู่ในมาสแตง ตอนนี้อยู่นี่เธอนะเธอจะมา thanks ถ้าเธอคิดแค้นเธอฉันยอมเป็นคะแนน ถ้าเกิดเข้ามาแล้วไม่ได้รับมีอยู่กับไม้แกงได้สิ่งที่เธอต้องการไม่ใช่แค่ลายเส้นยาโทษทีผู้ชายเล่นปืนไม่ใช่ผู้ชายเล่นยาอย่าเชื่อผู้ชายพวกนั้นมีแต่น้ำลายเอยาเกิดว่าเธอเลือกได้แล้วก็แค่เอาลายเด้งมา Ride round the town with my G and my new สาวสาวว้าวว้าวเธอตาพราว with some new เอาเอาละแล้วเริ่มจะเมามันคนเสีย จุดจุดยันเช้าเรื่องของเราเหมือนเธอแค่ เธอไม่ต้องเศร้ามากับเซเลบอย่าพูดเรื่องคนเก่าคนละเลเวล อาจไม่เหมือนใครใจมันเยือกเย็น ใครอยู่ในใจฉันก็เลือกเป็น yeah yeah oh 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 Yes sirski ผมครับผมครับผมครับ
Yeah yo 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 โหเท่อะเมื่อกี้เพลงอะไรคะเมื่อกี้ชื่อเพลงอะไรคะ
ชื่อเพลงชื่อเพลง Ride Round The Town ครับ
ไลละอ๋อ right right round the town
ใช่ครับขับรถรอบเมืองอะไรอย่างเงี้ย
หรอหรอหรอเพลงอันนี้เพลงนี้แต่งมานานยัง Right round the town
โอ้ก็ห้าหกเดือนได้แล้วครับเป็นเป็นเพลงแจ้งเกิดของผมเลย
แล้วปล่อย หรอ
ใช่ครับ
อ๋อก่อนที่จะมาอยู่
ใช่ครับ
Red K ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับเป็นเพลงที่ทำให้รู้จักกับพี่กวินเจ้าของค่ายด้วยครับ
อ๋อ นี่ อยากอยากอยากรู้ว่าแบบแนวเพลงเนี้ยเราเราชอบมันมาตั้งแต่เด็กเลยป่ะหรือว่าแบบเพิ่งมาเพิ่งมาฟังตอนช่วงนี้
ก็ถ้าฮิปฮอปอะผมฟังมาตั้งแต่เด็กๆเลยแต่ถ้ายุคนี้มันจะเปลี่ยนไปตามยุคสมัยก็จะมี trap มีอะไรเพิ่มขึ้นมาครับให้
อืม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 
ให้เข้ากับยุคสมัยมากขึ้นครับใช่ครับ
อ่ามีไอดอลเป็นใครอ่ะ <laughs> อยากรู้อันนี้กลายเป็นแบบเราสัมภาษณ์เองเลย
ถ้าไอดอลเมืองเมืองนอกอะผมจะชอบ Drake ชอบ Drake มากๆใช่ครับใช่ครับ
อ๋อใช่เราก็ชอบ Drake
ใช่
ถ้าเราถ้าเธอเป็น Drake เราก็ต้องเป็น Rihanna แล้วล่ะถ้าอย่างนั้น <laughs> โอ้เจ๋ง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 ก็อยากให้โจอี้ฝากอะไรหน่อยกับทุกคนหมายถึงแบบติดตามทางช่องทางไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
for sure ก็ฝากผมครับติดตามผมในทุกช่องทางนะครับที่ YouTube Channel ครับ Red Clay Official นะครับแล้วก็ติดตามผมได้ที่ช่องทางมีเดียก็ Joey Cozy Boy นะครับทุกช่องทางเลยทั้ง ไอ จี ครับพิมพ์ไปที่ J O E Y C O Z Y B O Y นะครับทุกช่องทางเลยทั้ง Channel YouTube ไอ จี Facebook Page อันนี้ Joey Cozy Boy หมดเลยครับ
แล้วตอนนี้ก็สามารถฟังเพลงได้ทุก Music Application Streaming
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ชื่อเพลงอะไรนะคะชื่อเพลงอะไรนะคะ
ชื่อเพลงวันธรรมดานะครับฝากด้วยนะ
วันธรรมดานะคะทุกคนฝากน้อง JOEYCOZYBOY ด้วย JOEYCOZYBOY นี่มันหมายความว่าไง JOEYCOZYBOY นี่คือหมายความว่าไงอะครับอยากรู้
โจอี้นี่ก็คือชื่อเล่นผมเองครับ
นะฮะ
ส่วนโคซี่นี่มัน
นามสกุลไม่ใช่
ไม่ใช่มันมันมาจากที่ว่าผมอ่ะเคยไปเล่น Instagram เจอแล้วเจอคำว่า cozy แล้วเป็นรูปคนแบบแต่งตัวแบบเท่มากผมเลยเอ้ยมันแปลว่าอะไรวะอ๋อมันแปลถ้าแปลแบบภาษาอังกฤษมันจะแปลว่าอบอุ่นอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า อ่าฮะ
ซึ่งผมว่าเออโจอี้ผู้ชายอบอุ่นนี่
แน่
<laughs> แต่มันถ้าเป็นสแลงมันจะแปลว่าเท่แปลว่า cool ครับใช่ใช่ครับ
อ่า I see I see ค่ะก็ทุกคนคะชาว Bangkok Music City ค่ะฝากผู้ชายอบอุ่นคนนี้นะคะ JOEYCOZYBOY นะคะกับเพลงที่เพิ่งปล่อยไปชื่อว่าเพลงอะไรนะคะ
วันธรรมดาครับ
วันธรรมดานะคะฝากไปติดตามด้วยนะคะ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณพี่มัชชามากครับขอบคุณครับ
เย้ขอบคุณมากนะคะเจอกันนะคะอ่าเป็นไงบ้างคะทุกคนหลังจาก Patcha ฝากเอ่อฝากน้องโจอี้ไว้ประมาณเกือบสิบนาทีได้แบบขี้โกงมากอยู่ดีๆก็แบบ <laughs> แต่ว่านี่คือสิ่งที่ special ของเราคือเรามีแขกรับเชิญนะคะแล้วก็ฝากติดตามน้องด้วยนะคะแล้วก็ไม่ใช่แค่ติดตามน้องหมายหมายถึงว่าตอนนี้ทุกคนอาจจะดูแล้วโดนน้องตกไปแล้วแต่ว่าอย่าลืม Patcha นะคะแล้วก็ยังไง Patcha ก็ยังมีอีกหลายๆเพลงที่เตรียมปล่อยนะคะอยากฝากให้กับทุกคนยังติดตามแล้วก็ยัง อ่ารอเจอกันวันจริงอยู่นะคะ ซึ่งวันนี้นอกจากจะมีแขกรับเชิญที่พิเศษของ Patcha แล้วเนี่ย ก็ยังมีเพลงที่ยังไม่ได้ปล่อย แต่ว่าตอนแรกว่าจะร้องทั้งเพลงเลย แต่รู้สึกว่าไม่ได้แบบอยากจะเอาเอาเก็บไว้แบบเจอเจอกันจริง ๆ แต่ว่าตอนนี้อาจจะเจอกันไม่จริงบ้าง <laughs> ก็อาจจะมาเป็นน้ำจิ้มนิดหน่อยนะคะ ก็สำหรับเพลงนี้ชื่อว่าเพลงถามค่ะ Woo! I like this song. Yeah.
อยากจะเข้าไปถาม อยากจะเข้าไปถามเธอ อยากจะเข้าไปถามเธอ ว่าเธอใช้เบอร์อะไร เพื่อวันไหนที่เหงา เพื่อวันไหนที่เศร้าใจ เพื่อวันไหนที่เปลี่ยวใจ จะโทรตรงไปหาเธอ
อ่าเท่านี้พอ <laughs> โดนหลอก โดนหลอก ก็ขอบคุณมากเลยนะคะ อันนี้เราดำเนินมาถึงใกล้ๆเกือบถึงเพลงสุดท้ายแล้วนะคะ ก็ยังไงก็ตามค่ะ พัดรู้สึกว่าขอบคุณ Bangkok Music City มาก ๆ เลยนะคะ ที่จัดงานนี้ขึ้นมา แล้วก็ขอบคุณแทนศิลปินคนอื่นที่ได้มาเล่นในงานนี้ด้วยนะคะ คิดว่าต่อไปในทุกๆปีนะคะ หรือ Bangkok Music City จัดอะไรเกิดขึ้น ก็อยากให้ทุกคนยังสนับสนุนกันอยู่ แล้วก็สนับสนุนพวกเรากันอยู่นะคะ พวกเราก็ enjoy กันทำเพลงค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงโควิด ก็อาจจะต้องระวังตัวแล้วก็ดูแลตัวเองนะคะ เพราะว่าอาจจะได้มาเจอกันจริง ๆ แล้วเราจะได้กอดกันนะคะ เราจะได้สัมผัสกัน เราจะได้ใช้มือ เราจะได้บอกรักกัน แล้วก็เข้าใกล้ชิดกันเหมือนกับเพลงนี้ค่ะ เพลงมือนะคะทุกคน
ในวันที่เหนื่อยล้า น้ำตาที่รินไหล ในวันที่อ่อนไหว หัวใจไม่เหมือนดังเดิม มองไปที่สุดขอบฟ้านภาไม่เห็นอะไร จะมีสักวันไหม ที่ใจดวงนี้จะกลับมา ต้องการกำลังใจ ฝันกับฟ้าในวันใหม่ ให้ใจที่มันบอบช้ำละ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 หายไป ขอใครสักคนหนึ่ง ดึงมือฉันออกมาได้ไหม ให้หัวใจแสงไฟกลับมาได้เหมือนเดิม ขอมือเธอหน่อยฉุดฉันขึ้นมาหน่อย ให้ใจดวงน้อยล่องลอยบนท้องฟ้า น้ำตาที่หยดลดบนหน้าผา นี่ได้เธอมาโอบกอดฉันไว้ หัวใจหนึ่งดวงนี้บางทีไม่เห็นใคร จะมีสักคนไหม ที่อยู่ข้างกายเป็นเพื่อนกันเธอเองก็คงเหงา เธอเองก็คงเศร้า มีเพียงแค่มือเรา ต้องคอยไขว่คว้ากันและกันต้องการกำลังใจฝันกับฟ้าในวันใหม่ให้ใจที่มันบอบช้ำละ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 หายไป ขอใครสักคนหนึ่งดึงมือฉันออกมาได้ไหม ให้หัวใจให้แสงไฟกลับมาได้เหมือนเดิมขอมือเธอหน่อยฉุดฉันขึ้นมาหน่อยให้ใจดวงน้อยล่องลอยบนท้องฟ้า น้ำตาที่หยดลอดบนหน้าผาแค่ได้เธอมาโอบกอดฉันไว้ขอมือเธอหน่อยฉุดฉันขึ้นมาหน่อยให้ใจดวงน้อยล่องลอยบนท้องฟ้าน้ำตาที่หยดลอดบนหน้าผา แค่ได้เธอมาโอบกอดฉันไว้ Ooh, yeah. โอบกอดฉันโอบกอดฉัน โอบกอดฉัน ขอมือเธอหน่อยนะคะทุกคนขอมือทุกคนหน่อยค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณจริงๆแล้วก็ฝากติดตามนะคะ Patcha ด้วยเหมือนกันนะคะ จากค่าย Red K ค่ะฝากติดตามทุกช่องทางนะคะของ Red K Official ทาง YouTube Channel นะคะหรือไม่ก็ทาง Facebook ก็เป็น Red K ค่ะแล้วก็ของ Patcha เองนะคะทางเพจของ Patcha ก็ Patcha เลยนะคะแล้วก็ Instagram Red K Recordings นะคะแล้วก็ ทุกช่องทาง Music Streaming นะคะ Patcha นะคะฝากไว้ด้วยนะคะแล้วก็มีอะไรก็จะอัปเดตกันเรื่อยๆนะคะขอบคุณ Bangkok Music City นะคะแล้วก็ขอบคุณท่านน้องโจอี้ด้วยนะคะก็ขอบคุณสำหรับคนดูในวันนี้นะคะก็อย่างน้อยได้กลับมาร้องเพลงก็มีความสุขอีกครั้งหนึ่งขอบคุณกวินค่ะทำหน้าที่เป็นนักดนตรีด้วยเช่นกันนะคะขอบคุณมากๆนะคะแล้วก็ ฝากด้วยนะคะหวังว่าเราคงจะได้เจอกันใหม่แบบตัวเป็นๆนะคะและพัดคงจะเตรียมโชว์ในระหว่างนี้ให้แซ่บขึ้นเรื่อยๆนะคะ เตรียมเจอกันใหม่ค่ะแล้วก็ฝากทุกอย่างด้วยค่ะบ๊ายบาย